Present เอาละครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ Ezebo เช่นเคยนะครับ และนี่ก็คือเกม Dragon Ball นะครับ ในเนื้อจะเข้าสู่เนื้อเรื่อง Dragon Ball ตอนเด็กนะครับ เฮ้ยโกคู อ่า มาลุยกันเลย เอาละครับ และนี่ก็คือศึกชิงเจ้ายุทธภพ นี่ครับ ครั้งแรกศึกเจ้ายุทธภพครั้งแรกของโกคูของเรานะครับผม อ่าแล้วจะเป็นยังไงจะสู้อะ ผมจำได้ว่าตัวละครตัวเนี้ย เป็นตัวละครที่มาจาก ที่มาจากแบบ ที่แห้งแล้งมาเพื่อจะ เอาเงินชชนะการแข่งขันเนี่ย ไป ไปซื้อน้ำ ให้หมู่บ้านของเขา แล้วมันจะมีท่าหนึ่งของเขาคือ หมัดพระพุทธองค์โอ้ย ตอนนี้สนุกมาก เอ้ยขึ้นเขา โอ้ย มาลายอยู่นี่อยู่นี่ อือหือ โอ้ยโดนจับเออโอ้ย นี่แหละหมัดพระพุทธองค์ โอ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตก เนี่ยแม่งโคตรเกลียดด่านอย่างนี้เลย เกลียดมากเกลียดมากเกลียดที่สุดเลยด่านเนี้ยตั้งแต่ไอ้ศึกชิงเจ้ายุทธภพเกลียดมากอ่ะตั้งแต่ศึกชิงเจ้ายุทธภพแบบที่เล่นคราวนั้นอ่ะไอ้คลิปแรกเลยที่ลงอ่ะ โหแล้วก็แพ้เพราะเพราะตก แล้วก็ไอ้ตอนสุดท้ายแล้วที่ไป หล่นอยู่ขอบสนามอ่ะเออคนจริงชนะด้วย แต่แต่ต้องแพ้อ่ะ Ready go อืมอุ้ยโดนโดนเขา อืมนี่ไงห้าแสนห้าแสนเซนี โอ้ย โอเค มานี่ มึงมาเอ้า ลงพื้นอีก ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เอ้า ไอ้แปลงร่าง นาบู หมัดพระพุทธองค์ เออ เออ แล้วก็ อมิตาพุทธ หมัดพระพุทธองค์ อาจู จบแล้ว ไม่เข้าใจ โอ้ยโอ้ย โอ้ยกระตุกด้วย หัวร้อน อะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอา first time อะไรไม่สนใจแล้วไอ้ห่าเอ้ย ไอ้ไม่ชอบเลยด่านเนี้ยไม่ชอบอ่ะไม่ถนัดอ่ะ แล้วมาชอบกระตุกอ่ะ อืม ไม่มามามาพร้อมกระบองคู่ใจ โอ้ย footwork footwork ฝึกมาดี โอ้ย เลยเอาใหม่ โอ้ยหืม โอ้ยโดนอีกแล้ว ไอ้ อือเจ็บใจนะ แล้วงงคุณก็นอนตาแข็งทื่อนะ วูบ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  finish เออ อืมอืม อืม มังเงกนี่มังเงกมังเงก มานี่ขอหวดขอหวดมึงหน่อยเถอะวะ โอ้ย อืมมันเป่ายิงฉุบมั่ง เอ้า อืมมาหมัดเป่ายิงฉุบไม่ทันหรอไม่ทันว่าไม่ทันไม่เป็นไรหวดเป็นเบสบอล มามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา ข้าเข้าไปหาเองนี่เมื่อกี้เล่นกูนักเหรอพุ่งทะยานขึ้นฟ้า มาเป่ายิงฉุบกันดีกว่าค้อนกรรไกร กระดาษมามา อืมมาเนาะเนาะ ห้ามล่วงห้ามล่วง เบื่อ มานี่อีกสักรอบมา ทุบหัวแม่งเตะอืม ขึ้นไป ไปชกค้อนกระไดกระดาษ มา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  โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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  นั่น ไม่ อืมไม่อย่าตกอย่าตกขอร้อง ขอร้องขอร้องขอร้องงกุนขึ้น อืมมานี่ อุ้ยอย่า อย่าเอ้ยเอ้ยเออเอออุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยทำไมมันโกงอ่ะ อืมอืม อืมโงกุน มานี่อืมสวนสวนกลับสวนกลับสวนกลับเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้หนุ่ม นี่เนี่ยปล่อยพลังปล่อยพลัง โอ๊ยอย่าเพิ่ง <laughs> แพ้กูแพ้กู <laughs> เย้ โอ้ยเป็นไงล่ะความรู้สึกของมึงที่แพ้กู แพ้เพราะตกเวทีเว้ย <laughs> เว้ยเว้ยเว้ยกระโจกเออเอาละครับ มา ต่อเลยเมื่อกี้มันแพ้เราอันนี้เรามาเจอกับเขาไปไป เฉาไผ่ไผ่ อ๋อ มาตอนแรกนี่เหมือนเก่งอะอาเฮียเนี่ย อาเฮียอาเฮียอาเฮียขายลูกชิ้นนี่มันมาพร้อมดุนดินสอ อ๋อ พกดินสอมาด้วยก็ไม่บอกเฮีย มานี่ มานี่ผมก็พกแต่ผมพกลูกเล็กมานี่โอ้โหมันมือเลยทีนี้ อืมอืม โอ้ยโอ้ยโดนอุ้ยอุ้ยใช้มีดใช้มีดอุ้ยอุ้ย มิสเตอร์ไปไป มานี่ หวดไปแล้วครับผมไม่โดนไม่โดนอุ้ย อุ้ยหนีกันหนีกัน โอ้โหหวดหวดหวดไม่โดนอีก เดี๋ยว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 ไอ้มิสเตอร์ไปไป ขอป๋าชาร์จก่อนชาร์จก่อน ตูม อ๋อ ขึ้นเตา อือหือ มันใช้ดัชนีบูชี โอ้ยโดนก่อนเอ้ยโดนโอ้ยเจ็บ มันปล่อยพลังได้ด้วย จ้าเอ๋ ทำอะไรเหรอ หวดเป็นลูกเบสบอลไม่โดนอีก มานี้ฉันเข้าไปหาแกเองแล้วกัน มานี่ ไอ้แก อืมเอาแล้ว อุ้ยเอาละครับปะทะกันไหม ปะทะไหมเออ It's you It's alright โอ้ยห้าไม่ห้าเลย มาโอ้โหปะทะกันอีกแล้วครับผมมามา มามา มาอือหือต่อเนื่อง อืมอยากลองดีเหรอ อืม มานี่โอ้ยสูสีโอ้ยสูสีสูสีสูสีมากครับผมคู่นี้ เบรกก่อนเบรก มานี่ปะทะอีกแล้ว ปะทะอีกแล้ว อย่าแพ้ อืมเกือบ เดี๋ยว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 มิสเตอร์ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว ดวลกันมา เดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันปุ้งมาก่อน อืมมาต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง อืมอืมซ้ำคอมโบโหดคอมโบโหด มาสนุกสนุก เฮ้ย โอ้ยเออ บิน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 ผ่าน โอ้ยหือไอ้ หือ ลุกเอาโกคู เออ โอ้ยโอ้ยมันมันเล่นเราแล้วอือหือยิ้ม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 สกัดจุด มังเงกจบยังจบยัง เออ อืมเข่าลอยเข่าลอยคุณเข่าไรน้ำใจ คุณเข่าไรน้ำใจเหรอป๋า อุ้ยมัน work อีกแล้ว ไอ้ครั้งแรกของมันนี่ว่ะอุ้ย มังเงกหยุดหยุดก่อนงบ โอ้เฮ้ มันใช้ได้ชนีบูชี เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนมา นี่เดี๋ยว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  มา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 ใกล้ๆก่อน อือหือ ว้าว ว้าว อือหือทาดา มาเกาะเพิ่มแล้วใส่เกาะไซย่าแล้วมา มานี่มิสเตอร์ไปไป โอ้ยโอ้ยเบรกไม่อยู่ หืม โอ้ย โอ้ยแพ้แพ้แน่เลย มานี่มานี่หืม อืม สเกลพลัง โอ้ย ตายแน่นอน โอ้ย หรือผมแม่งไม่เหมาะเล่นกับ ไม่โดนว่ะ อุ้ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ อุ้ยแพ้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 ชัวร์ โอ้ย ระยะไกลก็ระยะไกลวะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่าแพ้ เฮ้ยแพ้แน่นอน เอือจบ แพ้อีกตามระเบียบครับท่านผู้ชม ลุยกันต่อ ไม่ต้องไม่ต้องอะไรไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว ไม่ไหวแล้วกับไปไป ไปไปนะโอ้โหฟัดกันอย่างมัน แพ้อย่างหมาเลยมาไอ้ดุนยักษ์มาไอ้นิวโดยักษ์มา แม่งกระตุกด้วย มานี่ แบบเมื่อกี้เลย อืมเอ้าโดนเองอีก มานี่มาเข้าใกล้ๆไม้ใกล้ๆมือหน่อย ใกล้ๆไม้ใกล้ๆมือกูหน่อยมา มามา เราตุ๋ยกันไปเรื่อยๆดีกว่า เราสายตุ๋ยอยู่แล้วนี่
Whatever. Let's get back to fighting.
อุ้ยเนี่ยเข้าไปใกล้ๆมันก็แวบ โอ้โหโดนอีกแล้วอืมอืมไอ้จิ้ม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 มันจิ้มกูอีกแล้ว โอ้ยมันพุ่งซะ ติดกับพื้นอืม มันนี่ซิมันนี่ซิมันเราต้องมีอะไรเราต้องคุยกันสักหน่อยละ อืมไอ้พวกนี้แวบไม่ทันหรอกสเกลมันต่ำ อืม มึงอยู่ตรงนั้นแหละเอ้าเพิ่งพูดไปแวบๆว่ามึงแวบไม่ได้เนี่ยมึงยังจะแวบให้กูดูอีกทางนี้ โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาสามาแล้ว อืมเมื่อกี้เอาคืนเมื่อกี้ อืม เฮ้ย โอ้ยโหหลบหืม ดีนะการบินไม่ได้ช่วยชีวิตไว้เดี๋ยว มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันชาร์จพลังอยู่มันชาร์จพลังอยู่ทุกคน เห็นเห็นมุมเลย มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว โดนตรงๆโอ้โหเส้นตรงเส้นหนึ่งเลยมึง มันมาแล้วมันจะมาแล้ว เราหลบนิดเดียว หลบนิดเดียวพอ มันมาแล้วรอมันขึ้นมาก่อนรอมันขึ้นมาก่อนรอมันขึ้นมาขึ้นมาอือหือไม่ไม่โดนว่ะว้าว แม่ง ไอ้ลูกเอาโกคุณนี่มันใครพูดวะ เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ย จะแพ้จะแพ้แล้วเนี่ย เอากระตุกอีกโอ้ย อืม อืมฟาดไปนู่นก่อน เดี๋ยวหยุดสิหยุด ปล่อยก่อนอือหือเปิดก่อนเลย มึงอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องไปไหนไอ้เขาไปไป เออ I'm sorry for อะไรฉันชอบอะไรชอบอะไร โอ้ยมันมันปาดิวโดยักษ์มาเว้ยทุกคน อุ้ยดิวโดยักษ์อืมอ่า ฮึ มึง เอ้ยโอ้ยขี้โกง ไอ้ขี้โกง แม้แต่เด็กมึงยังทำได้ มึงนี่มันขี้โกหกจังเลยแม่งไอ้เขาไปไปมึงมานี่ มึงนี่นะมึงนี่นะ เป็นมิสเตอร์ซาตานเวอร์ชั่นแก่ไปได้ มามาละ อือหือมันแววเราก็ไม่โดน อืมมานี่มานี่มานี่ โอ้ยโอ้ยโดนยับโดนยับเลย มานี่มานี่มานี่มึงมานี่ไปไปไปอยู่ตรงโน้นก่อน เชิญรับยาที่ช่องสามด้วยครับ อือหือแล้วก็ไม่โดนอีกตามเคย อือหือมันแวบมันแวบทุกคนมันแวบ โอ้ยกระตุกอีก โอ้ย เฮ้ยหลบไม่ทัน อืมมึงไปนู่นไปนู่น มันอะไร monster อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจัดแบบ full option ให้เลย ว้าย full option แล้ว
I'm going to avenge Trooper's father.
มานี่ อือหือ อือหือหนอหนอเน้นเน้นจบไปสิ จบไปสิ เค โอ ไปสิมึงมึง Yes S Y E S ว้าวดีใจโงกุนดีใจไง
Okay.
โอเค
But just
อุปป้าอ๋อมีเด็กคนหนึ่งชื่ออุปป้านึกออกแล้วไอเด็กเหมือนเผ่าอินเดีย yeah อ่าเราเกียร์อะไรกันเนี่ยฮะ พอเถิก อะไรอะได้ Muscle Tower อ๋อ ได้ฉากใหม่ ดราก้อนบอลโกคู อะไร อะไรสักอย่างอะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลุยต่อให้จบไปเลย อันนี้เราได้ดูอ่าเราได้เจอกับ จอมมารบิโกโร่นะครับมนุษย์ตัวเขียว มันจะมีเรื่องอะไรโผล่มาอีกวะ ถ้าเป็นได้ก็ตัดจบมาแล้วครับผมมากับกระบองคู่ใจของเขา แล้วก็เจอจอมมารพิโกโร่
This battle won't end until one of us is too beat up to move.
อือหือว้าวว้าว อุ้ยโอ้โห โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ยมันปล่อยไข่ออกมา ตัวอะไรอ่ะหยี แย่ เอ๋ยเดอะฮักเวอร์ชันอ้วนนี่ว่า อุ้ย ไม่รู้อะแต่แม่ง เออ มานี่สิ มานี่ ไป ไป มา โอ้ยมันกระเด็นอยู่นู่นเลย เดี๋ยวเราเราจะไม่ใช้พลังพร่ำเพรื่อ ตุ๋ยมันไปก่อนตุ๋ยมันไปก่อน ตุ๋ยมันทีละนิดตุ๋ยมันทีละนิด อือหือถึงก็ตึกถล่มแต่ไม่มีอะไรใครเป็นอะไรเลย อีกสักรอบเถอะนะ ปล่อยก่อน ฉันปล่อยก่อนฉันปล่อยก่อน โดนไหมโดนกระจึงนึงก็ยังดีวะ หลบหลังบ้านเหรอหลบหลังบ้านเหรอเราอ่ะ อืมอือหือ หลังบ้าน มา เอาแล้วเรื่องมันก็เพิ่มเรื่องเราก็เพิ่มจะกดเข้าทำไมเนี่ยตู อืม มึงที่ โอ้ยหืม อุ้ยเบรก ไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้นแหละมึงอะไม่ต้อง full power อืม อืม มานี่มานี่มานี่ มานี่อยู่นี่ โอ้ย
Looks like it's about done.
อืม เบรกเบรก
One of us is about to die.
ไม่ไม่ฉันจะไม่ตาย อือหือมันกระตุกแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ เอ้าอะไรอ่ะ อยู่ดีๆโอ้ยโอ้ยมันมันกระตุกมากเลยท่านผู้ชม อือหือ กดสิใช้สิ โอ้โหอะไรยังไม่ยอมอ่ะไม่ยอม ไม่ยอมอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะไม่ยอมอ่ะปล่อยก่อนแล้วอ่ะพุ่งเข้ามาก็โดนแสงแล้วอ่ะ โอ้โหดูดิดูเลือดเขาดิ ปวดอะไรแก่ กระทืบแม่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว
Here goes!
มันนี่ไม่ยอมแล้วไม่ ไม่ยอมแล้วไป มานี่ออกมาอืม อะไรอะไร มานี่มานี่เวลามันอยู่ใกล้ๆแล้วมันชอบกระตุก โอ้ยโดน เบรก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 อะไรเอ่ย
I'm putting everything into one punch!
ฉันจะจัดการนายด้วยมันเดียว ไปแล้วขึ้นฟ้า และนี่ก็คือท่าสุดยอด
Everything I've got into this!
พุ่งทะลุตัวนั่นเอง ว้ายนี่แหละที่มาของหมัดมังกรพังงาด อ่าไม่ใช่หมัดมังกรอันนี้หมัดกอริลล่า อ่าสังเกตได้ว่าตอนนั้นจะเป็น ตัวมังกรเป็นกอริลล่ากันกอริลล่า ชนะแล้วเย้ เย้เย้เย้ ลาลาลาอ๋อผมแปลออกแล้วโงกุน Strike Back โงกุนโต้กลับว้า เก่งไม่ต้องชมไม่ต้องชมอ๋อ อ่ะยังมีต่ออีกเหรอ อ๋อ เอาละครับผมก็เดี๋ยวเหลือเนี่ยเพนกวินวิลล่าหมู่บ้านเพนกวินก็คือหมู่บ้านของอาราเล่นะแต่ผมก็ว่ามันจะยาวเกินเดี๋ยวผมจะตัดจบแล้วกันเผื่อเพราะว่า มันน่าจะมีต่ออีกสักตอนนึงแหละเดี๋ยวตอนนั้นก็จะรวบไปตอนท้ายนะครับผม งั้น วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เรามาชมมาจนถึงจนจบคลิปเลยลิ้นพันกันอีกแล้วอ่าถ้าดูกันจนจบคลิปนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับผมถ้าถูกใจก็กดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ผมด้วยนะครับวันนี้ Ezebo สวัสดีครับ บ๊ายบี